สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้จะชวนมาทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะ สูตรนี้รสชาติหอมนัวเข้มข้นอร่อยมากๆ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นไก่นะคะที่อุบลเรียกว่าไก่ซีนะ ไก่ซีจะมีสองแบบค่ะ แบบที่เป็นสีเพลนธรรมชาติ แล้วก็เป็นแบบที่เขาทานะคะ ที่เขาแช่ในตัวน้ำขมิ้นค่ะ ก็ออกมาเป็นสีเหลืองน่ากินแบบนี้ ไก่แบบนี้ที่เป็นเรียกว่าไก่ซีนะคะ เนื้อเขาจะนุ่มนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ไก่ตัวนี้น้ำหนักประมาณกิโลครึ่งนะ ปู้ตัดตูดทิ้ง ตัดคอ ตัดหัวนะคะ แล้วก็ตัดเท้านะคะ ตัดตีนไก่ทิ้งไปไม่ใช้นะคะ เคล้าเกลือล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเป็นสี่ สี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ สมุนไพรที่จะใส่นะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงทุบนะคะ แล้วก็มี แล้วก็มีตัวขมิ้นทุบนะคะ ทุบพอบุบๆ มีเกลือนะคะ เกลือจะใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่เอารสชาตินะคะ นัวๆนิดนึงก็หนึ่งช้อนชาค่ะ ในถ้วยนี้ก็จะเป็นน้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เกลือค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ตัวซอสกับน้ำปลานะคะ แล้วก็เครื่องสมุนไพรทั้งหมด สรุปว่าปู้หาตัวรากผักชีไม่เจอนะ เลยไม่ได้ใส่นะคะ ถ้าเผื่อใครมีก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ จะได้เพิ่มความหอม เดี๋ยวเราให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มตัวเครื่องสมุนไพรนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ ให้เขาคายกลิ่นอโรมาออกมานะคะ แล้วก็เดือดจัดๆอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไก่ลงไป แล้วก็ถึงปิดฝานะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่ไก่ลงไปแล้วนะ ก็จะต้มไฟแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจัดๆนะคะ เดี๋ยวค่อยหรี่ไฟลงนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยตุ๋นไปนะคะ ต้มไปอีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้ถ้าเผื่อมีฟองก็ช้อนฟองออกก่อนนะคะ พยายามตักฟองทิ้งนะ เพราะว่ามันจะเป็นความคาวมันจะอยู่ที่ตัวฟองนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อตักฟองทิ้งไม่หมดนะคะ ตัวไก่ที่ต้มออกมามันจะสีไม่ใสนะคะ จะสีไม่สวย ตัวผิวเขาจะไม่สวยนะคะ เราต้องการให้ตัว ผิวไก่นะคะ สวย สวยด้วย อร่อยด้วยค่ะ โอเค น่าจะพอประมาณนึงแล้วนะคะ หรี่ไฟลงค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ต้ม แล้วก็ต้มทิ้งไว้ราวๆสัก สามสิบนาที เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเรามาดูกันใหม่นะคะ หลังจากที่ใช้เวลาต้มมาราวๆสามสิบนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวปิดไฟได้เลยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ปูขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ